ประทับใจกับรถคันนี้เป็นไงบ้างพี่ เห็นแล้วชอบไหม
ก็ชอบครับ สวย
สวย
ก็ชอบทรงสปอร์ต
เครื่องเป็นไงพี่ลองขับแล้วเป็นไงภายในโอเคไหมพี่
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ครับ ลองขับดู
ครับผมแล้วก็เรื่องการออกรถพี่ไฟแนนซ์เป็นไงอนุมัติเร็วไหมครับผม
อนุมัติเร็วครับ
งั้นก็พี่สองคนขอให้ร่ำรวยเนาะ
ครับ
มันหมานขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ครับผม
ครับโอเคครับ
ป้ายนี้เลยนะ
โอเคป้ายนี้เลยโอเคครับผม
เอาไป <chuckles> ครับ ครับ ครับ